รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทรีซิตี้ สวัสดีครับ นี่คือรายการสำหรับคนที่รักและหลงไหลนาฬิกา วันนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารอิตาเลียนฝรั่งเศสแนวฟิวชั่น Number 9 Grill ปากซอยโยธินพัฒนา 3 ครับ มาพบกับแขกรับเชิญของผมที่เป็นคู่หูนะครับทำรายการอัปเดตข่าวแบบถูไถสังคมที่โด่งดังมากในโลกสังคมออนไลน์ พวกเขามีชื่อว่าวินยูวงศ์สุรวัฒน์ณัฐพงษ์เทียนดี และนี่คือรายการ Talk Time สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณจอและพ่อหมอนะครับ ขอบคุณมากนะฮะสองท่านฮะที่หลวมตัวมาในรายการ
ครับผม
Talk Time นะฮะ
ครับผมแม่ตอนเมื่อกี้พอกล้องแพนลงมาปุ๊บเราสองคนกำลังก้มหน้าอยู่เหมือนกำลัง
แถลงข่าว
แถลงข่าวจับยาบ้าหรืออะไรสักอย่างนะฮะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
แล้วไอ้นี่ก็แบบว่า
ยิ่งแต่งตัวอย่างนี้ด้วยนะมาในรายการ
ครับใส่แว่นดำ
บ้ายาบ้าของจริง
คาดดำ
ครับ
ครับผม
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับ Talk Time นะครับ
ขอบพระคุณครับ
สองพิธีกรนะฮะจากเจาะข่าวตื้น
ครับ
ครับ
นะครับ เด่น เท่ดัง
ครับ
ในโลกสังคมออนไลน์นี่ต้องบอกว่าไม่มีใคร
โอ้โห ครับ ครับ
เหนือพวกคุณแล้วนะ
เราต้องเสี่ยงด้วยใช่ไหมครับ
นิดนึงนิดนึงไม่เสียงมันจะสนุกแล้ว
<laughs> นิดหนึ่งอ๋อโอเค
นะฮะ
ใช
มันสนุกตร่งนี้ครับ
ครับแต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของนาฬิกา
ครับ
ความเริ่มต้นในการหลงไหลนาฬิกาเอาเริ่มที่คุณจรก่อนนะมันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ครับ จริงๆแล้วนาฬิกานี่น่าจะตั้งแต่สมัยแบบประถมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
ครับผมก็จริงๆแล้วผมก็จะเห็นแบบคุณพ่อใส่นาฬิกาแล้วก็ ผมก็จะรู้สึกแบบคือเพราะว่าคุณพ่อเวลากลับบ้านมาจากการสอนหนังสือเนี่ย
ครับ ฮะ
พอคุณพ่อมานั่งที่เก้าอี้ปุ๊บเดินเข้ามา จากแบบนั่งรถกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามานั่งปุ๊บเขาก็จะควัก กระเป๋าตังค์ขึ้นมาไม่ได้ควักอย่างอื่นนะฮะครับควักกระเป๋าตังค์ออกมาแล้วก็มีกระเป๋าเหรียญอีกอันนึงแล้วเขาก็จะถอดนาฬิกาออกมาแล้วก็อ่ะลูกเอาขึ้นไปเก็บไว้บนห้องให้หน่อย
มา อ๋อ
ใช่ก็คือเราก็ต้องแบบว่ารับของไปแล้วก็ขึ้นไปเก็บแล้วก็ไปวางเหรียญให้เขาอ่ะกระเป๋าสตางค์กระเป๋าเหรียญนะแล้วก็เป็นนาฬิกาวางไว้เราก็จะเห็นแบบอยู่ตลอดแบบเวลาแล้วเราก็อยู่ที่บ้าน
อ่า ครับ
อยู่ตลอดอยู่แล้วฮะแล้วเราก็เหมือนแบบ
ฮะ
อยู่ผ่านกับนาฬิกาของคุณพ่อมาหลายเรือนแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าก็จะสังเกตอยู่ตลอดเวลาว่านาฬิกาที่พ่อใช้เป็นยังไงแล้วก็แบบเฮ้ยเรือนนี้ใหญ่น้ำหนักมันเป็นยังไงบ้างอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรมากแต่ว่าด้วยความเคยชินเนี่ยเราก็จะใช่ครับใช่ครับ
อ่า อ๋อ ครับ อ่า ผูกพันตรงนั้น อ่าแล้วของพ่อหมอแล้วฮะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่ฮะ
ครับ
ของพ่อหมอนี่ คือของตัวผมเองนะครับ
ครับผม
ครับก็
ของพ่อหมอนะ
<laughs> ก็ถูกแล้ว
ครับ
ครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ครับ ก็คือคุณพ่อผมเนี่ยจะชอบบังคับให้ใส่นาฬิกา
เออ
ใช่เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่นาฬิกาแต่
ทำไมอะฮะ
อืม
พ่อจะบอกว่าเราควรจะใส่นะเพราะว่าเราควรจะเป็นคนที่รู้เวลา
อืม
อ่า
ตลอดเวลาเพราะเขาเป็นทหาร
อ๋อฮะฮะ
เขาก็บอกว่าต้องมีนาฬิกาเขาก็จะบังคับให้ผมใส่ตลอดเวลา
ครับ อ่า
ทุกเช้าเขาก็จะคอยเช็คผมว่า
อืม
วันนี้ใส่นาฬิกาหรือยัง
อืม
แล้วเขาก็จะซื้อนาฬิกาให้ใส่
อืม
สมัยก่อนก็เป็นไซโก้
อืม
ตลอดเวลาอยู่แล้วเก่าก็เปลี่ยนใหม่ก็เป็นไซโก้ก็เป็นไซโก้อยู่ตลอด
ครับ อ่า
เช้ามาก็ เขย่าเขย่าเขย่า
เขย่าอ่ะ
ร้านไม่ค่อยเต็มร้านไม่ค่อยเต็มร้านไม่ค่อยเต็ม
เออเออเออ
ก็ใส่ไป
เออฮะ
ต้องเป็นไซโก้
วันไหนวันไหนไม่มีก็วันไหนไม่มีก็จะโดนต่อว่าบางวัน
เออ อืม
เขาไม่ได้อยู่ตรวจเราก็เนียนๆไม่ใส่ออกจากบ้านไปอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นคนไม่ชอบใส่เครื่องประดับ
จริงๆ
มันหนักเหรอหรือ
อะไรเงี้ยนะ
คือผมรู้
ว่าอะไรอ่ะ
คือ
อันนี้เพิ่งรู้ป่ะคุณจอนเพิ่งรู้ใช่ไหมเออ
เพิ่งรู้เหมือนกัน
ใช่แล้วสมัยก่อนเราไม่มีโทรศัพท์ด้วยนะซึ่ง
เออ
เออ
เราไม่มีโทรศัพท์ซึ่งดูเวลาได้ด้วยแต่แบบรู้สึกมันขี้เกียจไม่ได้รำคาญ
เออ รำคาญ
อืม
ไม่ได้รำคาญแต่แบบขี้เกียจผมว่าขี้เกียจเป็นหลักมากกว่า แล้วพ่อแบบเวลาพ่อแบบช่วงเราโตนะพ่อจะแบบบอกอะไรเราก็จะแบบว่าไม่ค่อยอยากทำตามอะไรเงี้ย
เออเออ
อ่า
แบบใส่นาฬิกาแบบ
อ่า
ไม่
ครับ
มันเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยคนอื่นก็ใส่กันอะไรเงี้ยแต่พอโตมาก็ผมรู้สึกว่าเอ้ยก็ดูเป็นผู้เป็นคนดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ยค
เออ
<laughs> ไม่อยากเหมือนคนอื่น
รับ ครับ
มีคุณพ่อเป็นทหารไม่น่าเนี่ยให้รายการเจาะข่าวตื้นของคุณยังอยู่ได้นะ
ครับ โอ้โหครับเออฮะอ๋อก็คือเป็นเรื่องของการใช้ connection เหรออะไร
กันในส่วน
ไม่ครับ
เออ
ตัวอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ครับ คุณพ่อผมเสียไปแล้วครับ
เออ เออครับเออ
อ่า
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
แต่ว่าเป็น ทางด้านการสื่อสารไงคุณพ่ออ่ะคุณพ่อเป็นทหารสื่อสารไง
ครับ อ๋อใช่ใช่พ่อผมเป็นทหารสื่อสาร
ใช่เราก็เลยสื่อสารเรื่องทหารให้ประชาชนด้วย
อืม
ใช่แล้ว
ได้ไหม
<laughs> ก่อนที่จะไปไกลนะครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นของการเริ่มงานร่วมงานกันนี่เริ่มต้นยังไงอะ
เริ่มต้นด้วยการที่เขามาจีบพี่สาวผมครับ
สองคนอ๋อ
อืม
เอา
ครับเขาเป็นพี่เขยผมไงฮะ
เอาเหรอฮะ
ครับ
ใช่ครับ
เขาเป็นพี่เขยผม
คุณคิดว่าผมเป็นสามีภรรยาเหรอ
คือหลายคนก็จะเข้าใจว่าผมกับเขาเนี่ยมีกินกันเองหรือเปล่า
กินเองหรือเปล่า
นะครับเพราะว่าในรายการก็มักจะถึงเนื้อถึงตัวมากนะครับนะแต่ว่าจริงๆแล้วอันนั้นก็เป็นเรื่องรองนะครับ
ครับ อ่า
เป็นเรื่องหรอ
แสดงว่ายังมีอยู่แต่เป็นเรื่องรอง
ก็กินกันเงียบๆเฮ้ยไม่ใช่คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าเขาเนี่ยก็คบกับ พี่สาวของผมซึ่งตอนนั้นก็คือคบกันแบบยังเป็นแฟนกันอยู่นะครับแล้วก็
ครับ อืม
แล้วก็เลยเหมือนเขาก็เข้ามาแบบมีส่วนร่วมมาเริ่มแบบทำความรู้จักกับแบบไองานการของทั้งพี่สาวเราแล้วก็ตัวผมเองด้วยซึ่งเราก็จะทำรายการเจาะข่าวตื้นมาประมาณหนึ่งแล้ว
ครับ ฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะมีอยู่เทปหนึ่งซึ่งเป็นช่วงที่มีวิกฤตทางการเมืองซึ่งทางคุณโรซี่ก็คือพี่สาวผมก็เป็นเขาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นผู้กำกับรายการนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยต้องหาพราหมณ์มา
ฮะ ครับ
ส่วนพี่แอมเนี่ยก็นั่งทำงานอยู่
อืม
ผมก็ดูทางด้าน business ก็คำนวณเลขทางการตลาดขายของอะไร
ใช่ ใช่
โอ้ฟังดูดีนะ
อยู่ บนออฟฟิศ
บนออฟฟิศดูดีเลย
ดู มีการมีงานทำ ก็นั่งทำงานอยู่
ครับผม
ก็โดนภรรยากระชากลงมา
ฮะ
พร้อมกับ ให้ใส่แว่นแต่งหนวดแล้วก็เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยจะให้เป็นพราหมณ์ทำไงดีก็เลยไปคว้าชุด
อืม
ครับ
คลุมอาบน้ำ ซึ่งเพิ่งซื้อมาจากตอนฮันนีมูนเพราะนั้นแต่ง
ซึ่งอยู่ในรถซึ่งอยู่ในรถเออ
อยู่ในรถแต่งงานกันใหม่ๆ
เออ
ใส่แล้วแบบเฮ้ยกลายเป็นพราหมณ์เว้ย
อืม
อย่างนี้เลย
และใช่แล้วก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นมาครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็แต่ว่าตอนนั้นคือพ่อหมอเนี่ยก็จะยังเป็นลุคที่แบบว่าเหมือนมายืนแบบว่ามายืนอยู่ในฉากอ่ะ
ก็ อ่า อ่าฮะ
แล้วก็จะยืนแบบบางทีก็ยืนแค่ขี้มูกยืนแบบว่าเกาจักแร้ยืนแบบ
ยืนเฉยๆ
ยืนหลับยืนอะไรเงี้ยคือแบบยังไม่มีอะไรฮะ
ยังมีบทบาทมาก
ใช่ครับแต่ว่าพอช่วงหลังๆปุ๊บเนี่ยพ่อหมอก็เริ่มมีการแบบว่าแสดงความแสดงมุมมอง
ครับ อืม
หรือว่ามีการแซะมีการแซวขึ้นมาบ้างจนตอนหลังเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยพ่อหมอเนี่ยแบบว่าเป็น
อ่า
part หนึ่งของรายการที่สำคัญมากๆแล้วก็
ครับ
พ่อหมอก็จะเป็นตัวแทนของคนดูในหลายๆมุมหลายๆช่วงเวลาอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่นำเสนอเรื่องราวในรายการด้วยเหมือนกัน
อ่า ครับ สุดท้ายเจาะข่าวตื้นก็สร้างประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งในสังคมออนไลน์ประเทศไทยเลยนะฮะต้องบอกนั่นจริงๆเลยนะครับมาถึงนาฬิกาฮะ
ครับ ครับ โอ้โหครับผม ครับ ครับ
พูดกันตั้งนานยังไม่เพิ่งเข้านาฬิกา
นั่นน่ะสิครับผมครับผม
รออยู่ครับ
เอาฝั่งไหนก่อนฝั่ง
ผ่านเกือบหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยนี่ทานหมด
เติมมาหน่อยเดียว
ไหนบอก คุณเขย่า
จะถามก่อนว่าตอนนี้กี่โมงฮะตอนนี้กี่โมงฮะ
ครับ ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ก็ประมาณ
ตอนนี้
อ๋อไม่ใช่สิคุณนะนาฬิกาตอนนี้
นึกว่าดูเวลานี้
มีนาฬิกาดูนาฬิกา
อ๋อ โอเคโอเคโอเคครับครับ
ดูนาฬิกา
กี่โมงจะเอาเรือนไหนครับไม่ตรงกันสักเรือนเลยครับผมเนี่ย
ขออภัยครับ ครับผม
เอาไม่ของคุณจอนก่อนอยากจะนำเสนอเรื่องไหนก่อนฮะที่มาที่ไป
ครับ จะเป็นเรือนนี้ก็ได้ครับเรือนนี้นะฮะอันนี้เป็นนาฬิกาแบบว่า
ยังไงครับตัวนี้
Tommy Hilfiger
ฮะ ครับ
ซึ่งก็จริงๆก็เป็นแบรนด์แฟชั่นใช่ไหมครับนะแล้วก็
อืม
จริงๆตอนที่ซื้อมาสายไม่ใช่สายนี้ด้วย
ครับ
จะเป็นสายแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบเหมือนตามปกติทั่วไปแล้วด้วยความที่ผมใส่มานานมาก
อืม ครับ
จนสายมันแบบว่าแบบมันเน่าฮะ
ฮะ
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนสายมาเป็นสายหนังแบบนี้แทน
เนี่ยแบบเน่าๆมันจะเป็นไงฮะ
ใช่โอ้ยของผมเน่ากว่านี้อีกคือผมใส่ตลอดเวลาใส่ลุยทำงานอะไรทุกอย่างหมดเลยแล้วก็เรือนนี้เนี่ยเป็นเรือนที่
เน่านี่เหรอ โอ้โห
ภรรยาผมซึ่งตอนนั้นก็เพิ่งเริ่มคบกันเนี่ยก็เป็นคนซื้อให้
ครับ โอ้
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็มันเป็นใช่โอ้โหครับอันนี้ก็เป็นแบบเป็นเรือนที่เหมือนแบบ
อันนี้มีหน้าเสียเลยอันนี้ต้องใส่ตลอดเลยนะเนี่ย
เพิ่งผ่านช่วงแย่ๆของชีวิตมาเหมือนกันก็คือช่วงแบบว่าที่นำพามาให้มีแบบรายการเจาะข่าวตื้นมีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนั้นก็แบบโดนแบบ
อืมอืม ฮะ
วิกฤตทางการเงินไม่ใช่ของประเทศนะฮะของตัวเองนะฮะ
อืม ฮะ
<laughs> ก็คือแบบใช้เงินไม่เป็น
ฮะ
แล้วก็แบบว่าโอ้โหแบบใช้เงินโหมกระหน่ำแบบหนักหน่วงมากแล้วก็โดนภาษีย้อนหลังอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยทำให้เริ่มโตขึ้น
ครับ ครับครับ อืม
เริ่มหันมาสนใจสิ่งรอบตัวเองมากขึ้นแล้วก็นาฬิกาเรือนนี้ก็ผ่านช่วงเวลานั้นมากับเราด้วยเหมือนกันใช่ครับใช่ครับ
อยู่กับเราตลอด
โอ้
แล้วก็
รอดลงตึงไม่ได้
ใช่ฮะรอดมาได้โชคดีมากคือ
สุดยอดเลย ก็ผมจำนำมาแล้วเนี่ย
<laughs> นำไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหแต่ยังไงเรือนนี้คือไม่ว่ามันจะเก่าไม่ว่ามันจะแบบว่าสภาพเป็นยังไงยังไงก็ตามก็ต้องแบบก็ต้องเก็บไว้อย่างดีครับ
ฮะ ครับ แน่นอนถ้าคุณยังคิดอยากจะมีชีวิตที่ราบรื่น
ใช่ ครับผม
ที่บ้านนะฮะก็ต้องเก็บเรือนนี้ไว้
ครับผมก็ต้องเก็บไว้ครับใช่ครับใช่ฮะใช่ฮะถูกต้องอันนี้
Tommy Hilfiger นะครับเป็นเรือนค่อนข้างใหญ่นะคุณจอนเป็นคนใส่นาฬิกาสามเรือนที่นำมานี่ใหญ่
ใช่ครับ ครับ
เป็นเรือนที่ไซส์40กว่าทั้งนั้นเลย
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือเรือนนี้แทบจะเป็นคล้ายๆเป็นไซส์ มาตรฐานที่ทำให้แบบเหมือนจะพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
อ่า
หน้าปัดนาฬิกามันควรจะอยู่ที่ประมาณขนาดนี้เวลาอยู่บนข้อมือเราใช่ครับใช่ฮะก็คือแบบ
พอดีข้อมือเลย ครับ
ถ้าเกิดว่าเราจะไปหานาฬิกาเรือนใหม่ๆมาใส่เนี่ยก็รู้สึกว่าขนาดมันควรจะอยู่ที่ประมาณนี้เพราะผมรู้สึกว่ามันกำลังพอดีที่สุดแล้วก็เวลาแนบเข้ากับข้อมือมันกำลังดีครับ
แสดงว่าภรรยาคุณนี่
ครับ
สายตานี่คือเฉียบคมมากนะซื้ออะไรให้คุณ
ใช่ใช่เหมือนเขาก็แอบสังเกตมาบ้างครับว่าเราชอบนาฬิกาแบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ครับ อ่ะพ่อหมอครับจะแนะนำเรือนไหนก่อนเลยครับ
เขาเห็นว่าผมใส่ไซโก้เรือนที่พ่อผมบังคับให้ใส่มานานมาก นี่ขนาด
ข้อมือพลิ้ว
เขาซื้อไซโก้ใหม่มาให้เป็นแบบถ่านเนี่ย
ครับ ครับ
อ่า
ก่อนใส่ทุกวันผมยังเขย่าเลยทุกวันนี้ผมยังเขย่าอยู่เลย
ขนาดใส่ฐานด้วยผมซื้อ2เรือน
เพราะ
เพราะว่าอีกเรือนหนึ่งเนี่ยเป็นไซส์ของคุณผู้หญิง ก็คือซื้อให้ภรรยาด้วย
โอ้ เดี๋ยวคนเดียวกับคนนี้ป่ะ
คนเดียวกัน
ภรรยาคนเดียวกันสิคุณ
คนเดียวกันเนี่ย
มาถึงพ่อหมอครับจะแนะนำเรือนไหนก่อนเลยครับ
ของผมก็เป็นไซโก้ครับเรือนกลางนี้ครับเพราะว่าเรือนนี้เนี่ยเป็นเรือนที่
อ่า
เจ้านายที่ผมรักท่านหนึ่งนะครับ
ฮะ
ซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่
อืม
ครับเพราะว่าเขาเห็นว่าผมใส่ไซโก้เรือนที่พ่อผมบังคับให้ใส่มานานมาก จนมันเก่า เก่าจนแบบมันควรจะเปลี่ยนแล้วอ่ะเขาก็สังเกตว่าเราใส่
เขาทนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เขาทนไม่ไหวเขาก็ไม่ได้บอกอะไรคือปีใหม่เขาไปเที่ยวฮ่องกงมาเขา
อืม
คงสังเกตว่าเราใส่ไซโก้เขาก็เลย ไม่รู้จะซื้อนาฬิกาอะไรที่มันจะเหมาะเท่านาฬิกายี่ห้อเดิมที่เราใส่แหละแต่เขาก็เปลี่ยนให้ลักษณะมันเป็น
อ่า
อะไรที่ทันสมัยขึ้นมาหน่อยดูวัยรุ่นขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแต่ก่อนไซโก้ที่ผมใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบ
ครับ
เรือนแบบที่แบบคนอายุแบบ50-60ใส่เลยอะ
ยังไงไหนช่วยขยายความนิดนึง
รุ่ นแบบมันจะหน้าปัด
เออ ที่มันดูแก่ไงอ่ะ
มันดูแก่ๆหน้าปัดมันจะเรียบๆแล้วมี
เออ
อ๋อ
เข็มแบบ
อ๋อ
บางๆอ่ะแล้วแบบเวลา
เอ อคือดูเวลาอย่างเดียวอ่ะ
ดูเวลาอย่างเดียวแล้วก็สายสีเงินเงินเรียบๆแล้วก็เวลา
เออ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  เออ
อ่า
ใส่ก็เขย่า กันวันหนึ่งอ่ะแล้วก็ใส่อ่ะอันนั้นอ่ะ
มันขนาดนั้นมั้ง
ทำไมทำไมดูแบบชอบเขย่าเป็นพิเศษอ่ะ
แล้วถ้าเขย่านี่ให้เลยนะเนี่ยโอ้โหข้อมือนี่พริ้วมากเลยนะ
ใช่ เออ
นี่ขนาด
ข้อมือพริ้วมาก
เขาซื้อไซโก้ใหม่มาให้เป็นแบบผ่านเนี่ย
ครับ ครับ
อ่า
ก่อนใส่ทุกวันผมยังเขย่าอยู่เลยทุกวันนี้ผมยังเขย่าอยู่เลย
นี่ขนาดใส่ฐานด้วย
อันนี้เป็นควอสใช่ไหม
เออเออเออ
นะ
ใช่ผมยังต้องเขย่าอยู่เลย
ติดใช่ไหม ติดใช่ไหม
ใช่มันติด
อ๋อโอเค
อ๋อก็เป็นเจ้านาย
ครับติด ครับเป็นเจ้านายที่เคารพรักท่านหนึ่งเลยเหมือนพี่ชายอีกคนหนึ่งเลยให้มาครับ
เป็น ที่เคารพรักท่านหนึ่ง อ่า ครับ
อันนี้ก็
อืม
ผมก็จะใส่เวลาไปหาเขาเวลาสงกรานต์ผมก็จะสลับเรือนผมก็จะแบบอยากใส่ให้เขาแบบรู้สึก
ให้เขา
เฮ้ย
ภูมิใจ
ภูมิใจ
ยังเก็บอยู่ด้วย
ว่าแบบ ยังเก็บใช่
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆปกติไม่ใส่
ไม่ใส่
ใช่กลับบ้านมาก็ถอดครับ
เออเออ
เอาละครับ
ก็ เป็นคนแบบเนี้ย
เออครับผม เดี๋ยวเทปนี้จะส่งตรงให้นะฮะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เราถ่ายทอดหลังจากถ่ายทอดสดเสร็จปุ๊บส่งตรงไปให้อีกนะ
อย่ามานะฮะ
เรียบร้อยเลย
ฮะย้ำไปเลย
รายการนี้คนดูเยอะ
นะ
โอ้โห
เออนะเออเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวต่อที่เรือนที่สองนะครับของพ่อหมอจะแนะนำยังไงต่อ
ครับ
เออ
เรือนที่สอง เป็นเคนเนตโคครับ
อ๋อ
ทำไมมาเป็นสายหนังล่ะอันเนี้ย
อันนี้เนี่ย
ดูทรงของพ่อหมอนะคุณจรเขาน่าจะเป็นสายเหล็กมากกว่า
เนาะ
น่าเป็นสายเหล็ก
นะมา
เออซึ่งเขาก็มีตั้งสองเรือนที่เป็นแบบ
ใช่ไหม ที่เป็นใช่คือ อันนี้เนี่ยเป็นเรือนที่คุณภรรยาซื้อให้เป็นของขวัญ
อ๋อ
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคริสต์มาสหรือเปล่านะครับหรือว่าวันเกิดนะครับเพราะเขาเห็นผมชอบ
ฮะ ครับ
สีน้ำตาล
ฮะ
เขาก็เลยซื้อนาฬิกาที่เป็นสีน้ำตาลให้ทั้งเรือนเลยคือข้างในหน้าปัดก็เป็นสีน้ำตาล
ครับ
สายหนังก็เป็นสีน้ำตาล
อืม
และตอนที่เขา
อืม
ให้เป็นของขวัญและแกะกล่องมานี่ผมก็ถูกใจมาก
ครับ
อืม
เพราะว่า อันดับแรกเลยคือมันเป็นสีน้ำตาลซึ่งชอบสีน้ำตาล
อ่า
แล้วสายหนังก็ไม่เคยมีนาฬิกา
ที่เป็น
ที่เป็นสายหนังของตัวเอง
อืม
โห ไม่มีเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าก็ดีนะมันก็ดูแบบมันดูเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่า
พอเป็นสายหนังมันก็รู้สึกแบบสุภาพบุรุษแบบดูนุ่มนุ่มลึกมาก
อ่า
ดูคูลเหรอดูคูลเหรอ
ขึ้น ดูคูลดูแบบ
ดูมีชาติตระกูลขึ้นมาหน่อยอะไรนะ
ดูว่าชาติกูแบบคุณชายนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยชอบอันนี้คุณชายนิดๆ
คุณชายนิดถึงแม้รูปลักษณ์อาจจะแบบว่าขัดขลาดหน่อยๆแต่ว่า
เฮ้ยก็คุณชายอยู่
เราก็ ใส่แล้วมันก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะ
เออ อืม
อ่า
อันนี้ครับก็อันนี้เป็นของคุณภรรยาให้สรุปว่าอันนี้ของเจ้านายซื้อให้
เจ้านายอันนี้
อันนี้ภรรยาซื้อให้จน
ที่มานะคุณจรเขาไม่มีอะไรที่ซื้อเองเลยนะ
ครับมันก็ยัง
เงินเขาได้หมดนะ
ก็เดี๋ยวกันฮะมันก็ใกล้เคียงผมนิดนึงฮะเออครับผม
ก็ตรงกับเหตุผลที่ตอนแรกแบบไม่ยอมใส่นาฬิกา
ครับ
เลยไม่ซื้อสุดท้ายก็
เขาไม่อยากซื้อเอง
มีคนซื้อให้หมดเลยครับ
อ่ะมาถึงเรือนที่สองของคุณจรฮะเรือนไหนที่อยากจะนำเสนอ
ครับ อีกเรือนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรือนนี้นะเรือนนี้เพราะว่า
อันนี้มั้ยอันนี้ยังไงฮะ
จริงๆแล้วเป็นเรือนเฮ้ยอันนี้ผมซื้อเอง
อ๋อโอเคเลยภูมิใจแล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้ผมซื้อเอง
ภูมิใจสิ
โอ้โห
ครับผมอันนี้เป็น ผมซื้อ
Daniel Wellington ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ผมไม่ได้ซื้อเรือนเดียวด้วยผมซื้อ2เรือน
อ่
เพราะ
เพราะว่าอีกเรือนหนึ่งเนี่ยเป็นไซส์ของคุณผู้หญิง
า
ก็คือซื้อให้ภรรยาด้วย
อ๋อเดี๋ยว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 คนเดียวกับคนนี้ป่ะ
คนเดียวกัน
ภรรยาคนเดียวกันสิคุณ
อ๋อโอเค
คนเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวผมยังมีภรรยาคนเดียวอยู่
เออ โอเคโอเคครับโอเคครับ
ครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ว่ากัน
โอเคครับ
ครับนะฮะ ว้า
จะให้เคลียร์กันเองนะเคลียร์กันเอง
ครับแหม
ได้ข่าวเป็นญาติกันด้วยเนี่ย
ครับโอเคก็เรือนนี้ก็เป็นคือผมเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะมาถึงเรือนนี้นะฮะคือผม
ครับ
พอเริ่มโตขึ้นปุ๊บเนี่ย ผมก็เริ่มเป็นคนที่ใส่พวกเสื้อเชิ้ตแล้วก็สูทเยอะมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะแบบถ่ายรายการเจาะข่าวตื้นเนี่ยพอเข้ามาถึงปีที่3ปีที่4ปุ๊บเนี่ย
อืม อืม อืม
ทางคุณโรซี่
อืม
ก็คือพี่สาวผมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันอยากให้ซีซั่นเนี้ยหรือว่าปีเนี้ย
อืม
ที่เราจะมาเริ่มถ่ายเจาะข่าวตื้นกันอยากให้แกแบบเนี้ยบอะ
ครับ อืม
เนี้ยบด้วยการแบบแบบใส่สูทใส่แจ็คเก็ตให้มันดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ายังเนี้ยบอยู่นะอะไรเงี้ย
ฮะ
ในขณะเดียวกันก็เวลาผมทำพวกอีเวนต์อะไรต่างๆหรือว่าไปทำถ่ายรายการอะไรต่างๆเนี่ยลุคผมมันก็เริ่มโตขึ้นแหละก็คือเริ่มใส่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นสูทใส่เป็นแจ็คเก็ตให้เป็นทางการมากยิ่งขึ้น
ฮะ อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าหนึ่งปัญหาที่ผมเจอมากๆก็คือเวลาผมใส่นาฬิกาเนี่ย
แล้ว
มันจะชอบแบบว่าติด
มันเกี่ยวความหนาของนาฬิกานะครับ
ตรง ใช่ครับความหนาของนาฬิกามันก็จะติดมากแม้กระทั่งขนาดเป็นเสื้อที่เราตัดเองประจำอยู่แล้วที่ร้านที่เราบอกเนี่ยเราก็จะบอกเฮ้ยคือฝั่งนี้ผมจะขอให้ตรงข้อมือเนี่ยมันกว้างขึ้นนิดนึงหรือว่ายาวขึ้นนิดนึงนะเพื่อที่จะให้
อืม อืม เพื่อที่จะไม่ให้โดนนาฬิกา
ใส่นาฬิกาได้ด้วยเหมือนกันขนาดว่าเป็นเรือนนี้ที่เราใส่ประจำเนี่ย
อืม
บางทีมันก็ยังรู้สึกแบบติดๆขัดๆอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะได้นาฬิกาเรือนที่มันบางๆแต่ว่าดูคลาสสิกดูแบบว่าดูเรียบๆแล้วก็สามารถใส่กับสูทของเราได้ด้วยเหมือนกันเราก็เลยแบบไปลอง
อืม ฮะ ครับ
search แล้วก็ไปหาข้อมูลดูแล้วก็ไปเจอ ยี่ห้อนี้ก็คือของ Daniel Wellington นั่นเองแล้วก็ตอนนั้นก็กำลังจะสั่ง แล้วก็ภรรยาก็อยู่ข้างๆแล้วภรรยาก็มักจะด่าเสมอว่าทำไมแกชอบสั่งของจากต่างประเทศอะไรมาเยอะเหลือเกินเปลืองอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบ
ฮะ ว่า
ได้ข่าวตัวเองซื้อเยอะกว่า
ปกติจะกลับกันนะผู้หญิงเขาชอบซื้อมาเนี่ย
อะไร ใช่ฮะ ซื้อเยอะมาก
อันนี้ออกแนวเก็บกดนิดนึงนะเนี่ย
นิดหนึ่งครับ ฮะ
อยู่ที่บ้านพูดไม่ได้
อย่างไรก็ตาม
ต้องมาระบายในรายการ
ผมก็นึกถึงเธอ
อ่า
ผมก็สั่งแบบอีกตัวหนึ่งให้เธอด้วยเป็นคู่กัน
เป็นคู่
โอ้โห
ใช่ครับ
ทรงเดียวกัน
จบจบจบได้ดีจบได้ดีจบได้ดีโอเค
ทรงเดียวกันเลย ใช่ครับใช่ฮะแล้วก็
แต่ว่าอันนั้นจะเรือนเล็กเรือนของผู้หญิงจะเรือนเล็กลงมา
เรือนเล็กเลยฮะเป็นหน้าปัดที่แบบว่ามันจะเป็นไซส์เล็กลงมานิดนึง
อ๋อ
แต่ว่าเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อผมเคยเห็นคุณ
ก็เลย
ใช่ครับ
ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมด้วยถ้าจำไม่ผิด
ใช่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 
ใส่คู่กันเลยไหมฮะ
ครับผมใส่คู่กันใส่คู่กันซึ่งก็ผมก็ดีใจมากเพราะว่าเรือนนั้นเนี่ยก็เป็นเรือนที่เขาก็
คู่กัน
ชอบ
ครับ
แล้วก็เขาก็แบบติดใส่เป็นประจำแล้วก็ทุกวันนี้คือแบบว่าจะออกไปข้างนอกอะไรยังไงด้วยกันจะพาลูกอะไรยังไงไปด้วยก็จะใส่เรือนนั้นตลอดเวลาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรือนที่เฮ้ยหมายว่าเราเหมือนเลือกมาถูกแล้วก็ถูกใจเขาด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นเรือนที่อยู่ในความทรงจำของเราเหมือนกัน
ฮะ โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับ
ครับผม
Watch Review ครับเราจะรีวิวนาฬิกา Rolex Submariner จัดได้ว่าเป็นเรือนที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งเลยครับแต่ที่พิเศษกว่าเห็นจะเป็นขอบสีเขียวที่โดดเด่นสวยงามนี่แหละครับบานพับแบบ Double Lock ที่มี Extension Link สำหรับใช้งานกับชุดดำน้ำครับ ถ้าจะถามว่านาฬิกาสปอร์ตของ Rolex รุ่นไหนขายดีที่สุดในโลกนะครับคำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วก็คือ Rolex Submariner แต่ถ้าจะถามว่ารุ่นไหนของ Submariner น่าสะสมมากที่สุด อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเลยนะครับ เพราะมีหลายรุ่นเหลือเกิน แต่วันนี้ Watch Review ครับเราจะรีวิวนาฬิกา Rolex Submariner 16610 LV เรือนนี้นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าสะสมครับ Rolex Submariner Date รหัส 16610 LV เรือนนี้นะครับจัดได้ว่าเป็นเรือนที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งเลยครับเพราะเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 50 ปี โดยเริ่มผลิตในปี 2003 นะครับมีขนาดตัวเรือนที่ 40 มิลลิเมตรและกันน้ำได้ลึกถึง 300 เมตร เท่ากับรุ่นปกตินะครับแต่ที่พิเศษกว่าเห็นจะเป็นขอบสีเขียวที่โดดเด่นสวยงามนี่แหละครับและในส่วนของหน้าปัดนะครับมีพรายน้ำขนาดใหญ่หรือที่ Rolex มักจะเรียกว่า Maxi Dial นะครับและแน่นอนครับรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยกลไก automatic Rolex ตัวเก่งนะครับ Caliber 3135 ครับ เดินด้วยความถี่ 4 เฮิรตซ์นะครับหรือว่า 28,800 ครั้งต่อชั่วโมงครับความเที่ยงตรงระดับ COSC พร้อมพลังสำรองลานอยู่ที่ 50 ชั่วโมงครับสายเป็นแบบ Oyster นะครับพร้อมบานพับแบบ Double Lock ที่มี Extension Link สำหรับใช้งานกับชุดดำน้ำครับด้วยระยะเวลาการผลิตสั้นๆเพียง 7 ปีเท่านั้นนะครับและมีขอบสีเขียวพิเศษแบบนี้ทำให้ Rolex Submariner รุ่นนี้นะครับก็เป็นที่หมายปองของนักสะสมทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะปีแรกๆที่ผลิตเนื่องจากว่าหายากมากๆเลยนะครับถ้าถามผมว่ารุ่นนี้น่าสะสมไหมคำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ ขอขอบคุณ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทรีซิตี้
อันนี้คืออิเซชิตาเกะนะฮะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเห็นนะ
มันไม่ใช่เห็ดครับ
เอาอันนี้คือ
อิเซมิยาเกะ
มิยาเกะ เรือนนี้เป็นนาฬิกาในดวงใจเลยแต่พอดูราคาแล้วก็แบบเป็นเห็ดที่แพงมากเลย
เป็นเห็ดที่แพงมาก
ผมก็ไม่ซื้อครับก็เป็นยูที่แรกที่คือ
จนภรรยาทนไม่ไหว
ทนไม่ไหววันเกิดก็เลย
เซอร์ไพรส์เลย
ตื่นเช้าขึ้นมา
โอ้ยังไงครับ
มันก็มีกล่องกลมๆเงินๆอยู่แล้วผมก็แบบ เปิดมาเจอเห็ดแน่ๆ
เปิดมาเจอ
เจอแบบมิยาเกะแน่ๆ
พอถามราคาปุ๊บ
ครับ
นี่หลักหมื่นนะ นี่หลักแสนไม่เราก็แบบโอเค ยังไม่ค่อยถูกใจแต่
เออ
โคตรอยากได้เลยอยากได้ว่ะแต่แบบว่าภรรยาก็ไปเหมือนไปช้อปปิ้งของเขาอ่ะ
แต่ ครับ
แล้วก็กลับมาพร้อมกับถุงโอเมก้า เราก็แบบว่า
อืม
เฮ้ยทำไมซื้อโอเมก้าใส่เองอ่ะทีแรกก็แบบ เฮ้ยใส่เองเหรอก็เลยกลายเป็นที่สุดของนาฬิกาที่เรา
ที่สุดของจอห์นเลยนะ
ที่สุดของจอห์นจริงๆครับ
ถ้าสมมติวันหนึ่งคุณทำรายการเจาะข่าวตื้นอยู่ มีเสียงรองเท้าบูทเดินเข้ามาในสตู
โอ้ย
รู้แล้วคุณอาจจะต้องเข้าค่าย AF
อ๋อคือเข้าไปคุยงาน
เข้าไปคุยงานนะครับ
ครับผมจะเอาเรือนไหนเข้าไปครับ
ให้เรือนเดียวตอนนั้นคุณจะเอาเรือนไหนไปเข้าค่ายด้วย
โอ้
True for you.